มาแล้ว อันนี้เด็กในสังกัด ชื่ออะไรครับ ผมชื่อโควิดตุ้ยตุ้ยตุ้ยโควิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองโอ้ย เอาดากโชว์ลูกค้าซะงั้นน่ะ เร็วๆ หันหน้ามา <laughs> โควิดหันหน้ามา เร็วๆ โอ้โห อย่างมึนมึนคือคนขายเลย <laughs> มึนคือคารอเลยนี่หันหน้ามา เร็ว เข้าบ้านยัง ไปอีหันหน้ามาแล้วโควิดหันหน้ามาแล้วนี่สวัสดีครับผมชื่อโควิดครับอืมอ่ะโควิดครับอันนี้ชมวิวพาพาชมวิวเด้อเอ้ยอาณาจักรบ้านหนูอินดี้ค่ะบอกดิอินดี้สวัสดีค่ะเอ้ยอินดี้อยู่บ้าน อันนี้โควิดหนูตัวจัดจำไม่ได้ <laughs> ตัวจัดจำไม่ได้ไปกลับบ้านดีกว่า บ้านอยู่ไหน บ้านอยู่ไหน โอ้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 ยอืมไปพาบ้านนะไหนบ้านอยู่ไหนไม่มีบ้านให้เลย ผมยังเด็กน้อยอยู่อยู่ในนี้ก่อนเนาะอยู่รวมเนาะอยู่บ่อรวมเนาะสวัสดีครับอะไรดึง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 ไหนบอกดิผมชอบเต้น ผมชอบเต้น ดึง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 ไอ้หมูตันหมูตันโควิดมองกล้องหันนะหันเด้อหันดากให้ลูกค้าอีกแล้วหันดากมองกล้องอีกแล้วพอแล้วนะบ๊ายบายผมหิวแล้วไปกินข้าวกันหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วบ๊ายบายผมหิวข้าวแล้วครับบ๊ายบาย